เป็นกันไหมคะทุกคน เวลาจะซื้อที่นอนทีเนี่ย ได้แต่คิดแล้วคิดอีกว่าจะซื้อยี่ห้อไหนดี เพราะราคาก็คล้ายๆกันหมด แถมยังหน้าตาคล้ายกันอีก จนเราได้มาเจอรีวิวของแบรนด์ Bedisupreme ที่เขาบอกกันว่าเป็นแบรนด์ที่เลือกใช้วัสดุอย่างดี แถมยังราคาใกล้เคียงกับในท้องตลาดสุดๆ จะรออะไรล่ะคะ ก็ต้องรีบกดซื้อกันเลยสิคะ ทะดา มาแล้วที่นอนจากแบรนด์ Bedisupreme รุ่น Bread ที่นอนสปริงหนาพิเศษ ด้วยระบบ Power Spring สองจุดสาม มิลลิเมตร พร้อมโช้คกันยุบทั้ง สี่ มุม ที่มีความคงทนและแข็งแรงกว่าเจ้าไหนๆ ตัวสปริงร้อยเรียงตัวกันอย่างแน่นหนา ไม่แตกหักหรือยุบตัวง่าย สามารถรองรับน้ำหนักได้อย่างดีเยี่ยม และเสริมด้วยยาง พี อี ชั้นรองรับพิเศษที่มีความยืดหยุ่น ช่วยปรับสมดุลและรองรับสรีระได้เต็มที่ นอกจากนี้นะคะ ยังมีใย soft cell หนาถึง ร้อย กรัม ทั้งบนและล่างเพื่อให้ความนุ่มสบายเหนือระดับ และพิเศษสุดๆกับผ้านุ่ม Airflow เนื้อนิ่มลื่น ที่มีความหรูหราถักทออย่างพิถีพิถัน ระบายอากาศได้ดี พร้อมเคลือบสารป้องกันไรฝุ่น ตัวเฟนได้ลองนอนแล้วนะคะ บอกเลยว่าวัสดุของเขาเนี่ยแข็งแรงมากๆ แถมผิวสัมผัสยังนุ่มสบายสุดๆ ใครอยากมีประสบการณ์การนอนที่ดีขึ้นแบบนี้นะคะ ก็เข้าไปสั่งกันได้เลยที่ Website bedisupreme ดอท คอม นะ